อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมารับประทานอาหาร Asian Twist รสชาติใช่ก็ต้องที่ HEY Beanstro ร้านนี้เขาอยู่ภายในโครงการชื่อว่า เอส โอ เอซิส เมนูอะไรบ้างจ๊ะ
ครับผมจะเริ่มต้นด้วยเมนูเต้าหู้ทอดซอสพริกเกลือครับ แล้วก็ signature ของเราครับ เอ โอ พี เฮพาสต้าครับผม และ Tenderloin Truffle Sauce
เบเกอรี่เครื่องดื่มที่ HEY Beanstro ก็เลิศเรามาคุยกับ head chef ด้วยกันเพราะเขาสำคัญมากเพราะเขาเป็นผู้ปรุงคุณอิสราเสกรำเชฟกัสสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชฟกัส HEY Beanstro ของเราเลิศยังไงจ๊ะ
เฮบินโทนะครับ ตอนนี้เราจะตั้งอยู่ใจกลางของวิภาวดีรังสิต
ค่ะ วิภาวดีเลยใช่ใช่
ใช่ครับผมและ
บรรยากาศร้านเลิศมากเลย
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ใช่แค่คาเฟ่นะครับ เราจะเป็นทั้งบาร์กาแฟ เสิร์ฟอาหารทั้งเช้ากลางวันและเย็นเลยครับผม
นะดังนั้น HEY Beanstro ของเรามากกว่าคาเฟ่นะจ๊ะไปชิมเมนูหนึ่งกันสิจ๊ะ
เต้าหู้ทอดซอสพริกเกลือครับผมตรงนี้เราจะใช้เป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
ซึ่งทอดแบบว่าเป็นเทมปุระครับผม และเสิร์ฟคู่กับซอสพริกเกลือ ซึ่งเวลากินกับของทอดแล้วก็จะมีความชุ่มฉ่ำ
ทอดได้ดีเหลือเกินแล้วมาเจอกับตัวซอสพริกเกลือเลิศไปเมนูที่สองของเฮบินสโตร
อ่าเมนูที่สองครับ แกมบัสอัลจิโอครับ ตัวนี้จะเป็นกุ้งย่างสไตล์สเปนครับผม
Spanish
ตัวนี้เราจะใช้กุ้งกุลาดำครับในการย่างกับน้ำมันมะกอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะปรุงรสด้วยครับเกลือพริกไทย แล้วก็มีตัวเลมอนและผิวเลมอนครับครับผม
อืม ขนมปังใช้ขนมปังอะไรจ๊ะ
ตัวนี้ใช้บิยอสครับผม
บิยอชนะกุ้งก็ตัวใหญ่กุ้งไม่จำเป็นต้องสเปนกุ้งบ้านเราก็อร่อยแล้วแต่เราทำสไตล์แบบสเปนไปเมนูที่สามจ๊ะ
ครับผมต่อไปเป็นเมนูข้าวกะเพราเนื้อย่างไข่ดาวกรอบครับ เราจะใช้เป็นเนื้อ Black Angus ครับผมขุนสองร้อยวัน
ค่ะ
ตัวเขาจะมีความ firm ความนุ่มและความหอมของเขามากๆเลยครับ
อืม โอ้โหนี่ขุนสองร้อยวันเลยแล้วมากับไข่ดาวไข่แดงน่าทานเหลือเกินมาอันนี้ signature เลยจ้ะ
เอ โอ พี เฮครับผม เราจะใช้เป็นเส้นสปาเกตตี้ Black Ink ผัดกับเบคอน แองโชวีและไข่กุ้งครับ ซึ่งตัวนี้ body รสชาติเขาจะแน่นมาก ใครที่ชอบรสจัดจ้านแนะนำเลยครับผม
อันนี้กลมกล่อมมากเลยนะคะและเมนูนี้ใครทานจะติดอกติดใจ เอ โอ พี Hey Pasta อันนี้เป็น signature ไปสุดท้ายจ้ะ
ใช่ครับ เป็น Tenderloin Truffle Sauce ครับผม ตัวนี้เราจะใช้เป็น
ค่ะ
Black Angus วากิวครับ ขุน สองร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
วัน ขุนด้วย grain-fed ก็คือธัญพืช เนื้อของเขานี่คือ firm แน่น แต่ไม่เหนียวครับผม นุ่มมากๆ
อืมอันนี้ใครชื่นชอบเนื้อจานนี้ตอบโจทย์นะจ๊ะตัวซอสนี่คือ truffle sauce นะคะเขาเปิดตั้งแต่เช้า
ใช่ ครับ ร้านเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครับ จนถึงห้าทุ่มครับผม
โอ้โห เฮบินโซรอท่านอยู่ที่นี่หรีดต้องขอการันตีให้เฮบินโซเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน HEY Beanstro ตั้งอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตซอยพหลโยธิน สิบแปดทับสอง หรือซอยวิภาวดีรังสิต เก้า ร้านอยู่ภายในอาคาร S Oasis โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ทางร้าน HEY Beanstro มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างคะ
สำหรับลูกค้า เอ เอส นะครับ ใช้ เอ เอส Point แค่ หนึ่ง คะแนน แลกรับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเบเกอรี่ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus วันนี้ต้องลาไปก่อน และขอบคุณแฟนๆรายการสวัสดีค่ะ
ครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ